สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับสาวสาละวัน วันนี้สิมาขยายผักกาด เฮาก็ลกออกเรียบร้อย บางๆ แหน่จักหน่อย ตอนนี้ก็คือกัน ตอนนั้นผักกาดห่อ เอ้ย ผักสลัด อันนี้สารพัดผัก จักผักหยังแหน่ สารพัดกันหมด
อยากนอน บ่ได้นอนเว็นโล แต่ละมื้ออยากนอนนั่นแหละ แต่ว่าสินอน นอนบ่หลับเนาะ
ข้อยอยากนอน คันนอนได้หลับ คันเราบ่อยากนอนก็คือ เอ้ย เขาว่าอยากนอน คันบ่นอนแล้วก็บ่อันนั้นได้ เป็นลิบลี่ลิบลี่ตา
พอนอนแล้วก็บ่หลับ
นี่มันตึบกันโพดนี่ เลยน้อยๆ เอาผักกาดอันนี้นำ ผักกาดชัง กระป๋องกระแปง กะลกมาแล้ว บ่อนนี้เนาะ บ่อนเฮาสิบง ชื่อมาเฮ็ดช้างลายกระดักกระดอ <laughs> เอาไปเบิ่งธรรมชาติของในสวนเนาะ ว่ามีแม่ช้างแหน่ นี่ก็จะเป็นผักมะฮะ สุกเลย มันสุกเลย กำลังหมากหนึ่ง ในหมากพริกเฮาก็ได้ ข้างนี้กำลังปลูก โยบ บ่ทันได้เป็นปานใด ทางนี้ได้แล้วดอกแหละ มันเริ่มดอกหมดแล้ว แต่บ่อยากดก บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ทันได้เลี้ยงเพิ่น เลยบ่ดกปานใด จักสิใส่ปุ๋ยแบบใด งามอีหลี บ่ทันได้อันนั้นขยายหลาย ตัวนี้ติโยบ หมากพริกขาวโยบ จักสิเป็นจักบ่อตัวนี้ ว้าย กกอันนี้ก็กกเดียว กกมะกะโพด เอาเบิ่งหน่อไม้กันดีเนาะ อันนี้กะเริ่มบานหมดเลย เอ้ย ในแก่หมดเลย กะเพรา นี่ก็หน่อไม้กะ ยอด ງາມອີ່ຫຼີ. ນີ້ຍອດຄອມໃຫຍ່ ນີ້ແໜງມັນເນາະ ເຮົາກໍປົກປະ ບໍ່ຢາກຫຼາຍປານໃດເນາະ ເພາະວ່າແໜງນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ເຮົາພັນອອກເນາະ ພັນອອກ ຂະຫຍາຍອອກແບບໃຫ້ມັນປົ່ງນີ້. ຍອດນີ້ແຫຼະໃຫຍ່ <laughs> ຢູ່ພີ້ແຮງຫຼາຍເດ້. ນີ້ ສະລາວແລ້ວແຫຼະ ມັນປົ່ງ ສະລາວ. ນີ້ແໜງມັນຢູ່ໃນນອກ ປົ່ງອອກຢູ່ນອກ ແຕ່ແໜງໜໍ່ໄມ້ ຄັນວ່າມັນປົ່ງໝົດນີ້ແຮງຊິພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໝ່ອງນີ້ກໍມີນະ ກະຕູດມັນ ປົກປະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຮົາກໍເລີ່ມບົງ. ໂອ້ຍ ຄວາມທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ມີຮອດຮັງມົດແດງ ນີ້. ໂອ້ ອີແມ່ມັນຢູ່ໃນກົກມ່ວງ ມັນຂຶ້ນກໍໜໍ່ໄມ້ ຄາງ ຄາງ ມັນກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢາກປູກແບບຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ງາມດິນ ເລີຍໄດ້ຊ່ຳນີ້. ແຕ່ໝາກພິກນີ້ຜ່ານແລ້ວ ງາມພີ່ນ້ອງ ງາມແລ້ວໝາກພິກ. ເບ້ຍໝາກເລັ່ນ ງາມອີ່ຫຼີ. ຄິດວ່າມັນຊິບໍ່ເປັນ. ນີ້ກໍກະທຽມເຮົາ ກະທຽມຫົວໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າປູກກິນໃບກະທຽມ. ວ່າທາງຈະລະເຂ້ ເບ້ຍງາມ. ຕົວນີ້ສວນຕົວເກົ່າເນາະ ມີດອກດາວເຮືອງນຳ. ຢູ່ຫັ້ນກະໝາກພິກຄືກັນ ຫາກວ່າມັນບໍ່ງາມ ເຮັດແນວໃດກໍບໍ່ງາມ ໄດ້ໝົດເທົ່ານັ້ນ. ກະທຽມກໍໄດ້ຊ່ຳນັ້ນ. ນີ້ກໍງາມເຕີບ ຈັກເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ລືມຊື່. ເບິ່ງໝາກກ້ວຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍາວອີ່ຫຼີໝາກກ້ວຍ ຫຼາຍຫວີອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ໂຄດໃຫຍ່ ຢ້ານມັນຄົມ. ໝາກຫຸ່ງກະດົກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ຊັດ ມັນມືດທາງນີ້. ແຕ່ກໍໝາກຫຸ່ງເນາະ. ອັນນີ້ໝາກຫຸ່ງກ້ຽງໆ.
หนาคือหยัง คล้ายๆ หมากหุ่งสีเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็มีหมากกล้วยแต่บ่ทันสุก นี่ทางนี้ก็ยังอ่อน ตัวนี้เห็นแก่แล้ว มีกบมาหวดนำพี่น้อง ก็เจาะแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง เออ บ่อยากเบียกปานใดเด้นี่ เอาบ่หดอีกรอบนี่บ่ได้เต้น ใส่สองกกสองกกเนาะพี่น้อง ก็เสียบลงอีก เฮ็ดสีถี่ๆ จักหน่อย เราจะปลูกครึ่งกันเนาะ ตอนนี้หมากพริก หมากพริกตัวนี้แล้ววะ ผักกาดตัวนี้ สารพัดผักกาดเลย ชื่อกันนะ เจ้าคือบ่ใส่ช่องช่อง
ต้องใช้เดียว
มันหล่น ใส่แบบนี้ไปเลยเนาะ
ให้มันอันนี้
เฮ็ดให้มันถี่ๆ เนาะพี่น้อง เราจะได้กินหลายๆ ว้าว
เดียว
นี่พี่น้อง เราก็ปลูกได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งข้างนี้ซื่อๆ ได้ แต่ข้างนี้ยังหลาย บ่ทันปลูกแล้ว ปลูกได้ส่ำนี้ มันหมดก่อน สลัดเป็นลกเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ลกออกมันก็จะอันนั้นโยกตาย เพราะว่ามันตึบกันโพด มันตึบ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  ก็ลกไปเลยนะพี่น้อง ลกบงลกบงอยู่นี่แหละ ให้มันเมิดไปไว้ มันเต็ม คิดว่าสิพอ ลกเมื่อกี้ก็บักหลายๆ หนึ่ง บ่พอเฉย เฮาจะเฮ็ดถี่ๆ เนาะ จะได้พื้นที่หลายๆ พี่น้อง นี่ก็แล้วแล้วเนาะ บงผักกาด ผักสลัด เรียบร้อย กะสิปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บาย